เดี๋ยวน้องมนต์นะ เขากำลังขับ และกำลังขับลูกแก้ว ไม่ต้องห่วงเราไม่ยอมให้ลูกแก้วออกมาง่ายๆหรอกน้องหลง
จะไปไหน ใช่
และหยุดบัดเดี๋ยวนี้ สวัสดี เราหญิงเพชรเอง แล้ววันนี้เรา มาตามหาท่านพี่เจอแล้ว และท่านพี่อยู่ที่กระต๊อบของลุงผู้นั้น และเราเห็นเขากำลังทำพิธีอยู่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปและล้มพิธีเขา นี่เรารีบ เป็นอย่างมากๆเลยและน้องหลงมาเป็นเพื่อนเราด้วย เราได้แอบดูตั้งแต่เมื่อเย็นแล้ว เหตุว่าที่เรา มิได้ล้มพิธีเลย เป็นเพราะ เป็น และ มีบางสิ่งบางอย่างขัดขวางมิให้เราเข้ามา กว่าเราจะเข้ามาได้ก็มืดเสียแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่า เป็นอย่างไรและท่านพี่เรายังมีสติพอที่จะจำเราได้หรือไม่ เราพร้อมไหมพร้อมหรือไม่น้องหลง
พร้อมครับเรารีบไปกันเถอะ
ไปเดี๋ยวเราไปกันเถิดและแมลงเยอะมากๆเลย เพราะเหตุใดหรือทำไมแมลงเยอะมากๆเลย
มันตามไฟ ก็อะไรนะพี่ๆตอนนี้ ทุกคนเราได้ยินเสียงเหมือนมีคนพูดเลย เราจะไปเบาๆกันนะ
และน้องหลงปิดไฟฉาย
ปิดแล้วครับ
และทางปิดแล้วมาทางนี้เถอะ
ระวัง จะเหยียบต่อไม้นะ ตอนนี้เหมือนเราคล้ายๆเราจะ
น้องหลง
เจอแสงไฟแล้วนะพี่
เราเจอแสงไฟแล้วแต่เราเข้าทางนี้ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะอ้อมไปอีกทางหนึ่งมิเช่นนั้นเขาจะเห็นเรา
ต้อง ใช้
ไปเดี๋ยวเราแลไปแอบถ่ายอีกทางหนึ่ง ก่อน
ไปเดี๋ยวเราไปแอดไทยทางนึงนะ พี่ๆก็พี่ๆเอาละ
แต่ตอนนี้เรา
เราได้เดินอ้อมมาแล้วนะพี่ๆ
และอีกทางหนึ่งที่เราพอจะเห็น
ก็
แต่เราจะดูว่าเขาจะทำสิ่งใดบ้าง
ทุกคน ดีไหมพี่ๆก็คือผมก็ถ่ายคลิป ก็รอดูอยู่นะครับ
นี่คือ พิธี นำดวงแก้วออกมา จากผู้มี วิชาสายดำ และเขาบังคับท่านพี่เราได้
ท่านชายทรมานมากเลยนะ
เหตุว่านี้เรายัง มีเข้าไปช่วย เราอยากจะดูว่าเขามีวิธีอย่างไร ที่จะบังคับลูกแก้วให้ออกมาก่อนเวลาอันควร เดี๋ยวน้องมนต์เด้อ เขากำลังขับ และกำลังขับ ลูกแก้ว ไม่ต้องห่วงเราไม่ยอมให้ลูกแก้วออกมาง่ายๆหรอก ไปน้องลงไป เร็ว น้องลงถือกล้องเร็ว
ท่านหญิงเพชรจะไปไหนครับ
และหยุดบัดเดี๋ยวนี้
ท่านชาย ท่านชาย ท่
ท่านพี่
านชายครับ
ท่านพี่
ท่านชาย
ท่านพี่โปรดตั้งสติ
ท่านชาย เราจะทำไงดีครับ
ท่านพี่ ท่านพี่ ท่านพี่
ได้มาพอดี เขาบอกเรามาทำลายพิธีเขาอีกแล้วนะ
ท่านพี่ ลุงทำเยี่ยงนี้อีกแล้ว เราจะไม่ให้อภัยลุงแล้วนะ ท่านพี่
ทุกคนตอนนี้
ท่านพี่ ท่านพี่ตื่นเถิด ท่านพี่ ท่านพี่น้องเอง ท่านพี่โปรดตั้งสติ
ทุกคนนะตอนนี้มัน
ท่านพี่
เครียดมากเลยนะพี่ๆท่านชายของเราเนี่ยเป็นไรไปไม่รู้นะ
ท่านพี่
ท่านหญิงเพชรครับตาลุง ดูตาลุง ท่านชายอย่าเป็นไรนะท่านชาย เฮ้ย
ท่านพี่ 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 ท่านพี่รีบตื่นเถิด จะต้องเร่งไปแล้ว ท่านพี่
ท่านพี่ ท่านชาย ท่านชาย
ท่านพี่ไปเร็ว ไปเร็ว
ดูทุกคนดูตาลุง ท่านหญิงเพชรจะทำอะไรครับ ท่านหญิงเพชรจะทำอะไรครับ ท่านชายรอสักประเดี๋ยวนะครับ ท่านหญิงเพชร ท่านหญิงเพชรอย่านะครับ ท่านหญิงเพชร ไม่อย่าทำแบบนั้นนะครับ มันจะเป็นบาปนะท่านหญิงเพชรครับ ท่านหญิงเพชร ท่านหญิงเพชรครับ ท่านหญิงเพชรครับ ท่านครับ
เราไม่ได้ทำอะไรเขามากดอก
เจ้าอย่าทำอย่างนี้
เราเร่งกลับกันเถิดน้องหลง
ไปครับ ไปแล้ว ท่านชายไปเลยครับ
พี่
เจ้าหลอกข้าด้วย
ส่วนตอนนี้เราต้องรีบเดินทางกลับกันก่อนนะพี่ๆ ก็คือตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ผมก็งงไปหมดแล้วนะพี่ๆ เดี๋ยวเราก็ต้องขอเดินทางกลับกันก่อนนะ สวัสดีครับผม